เรื่องของน้องออโต้เนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มันย้อนไปไกลหน่อยฮะนะเรื่องของเด็กกลุ่มหนึ่งฮะนะนำทีมโดยน้องใหญ่แล้วก็เหล่าบรรดาแก๊งๆเขาเนี่ยฮะเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากความโกรธแค้นจากความที่เด็กอะนะเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีหัวโจกแล้วก็ไปเที่ยวแกล้งคนนู้นคนนี้นะฮะแล้วก็ไปแกล้งน้องกฤษซึ่งก็จะว่าน้องกฤษอาจจะเป็นลูกของสัปเหร่ออาจจะมีคาถาอาคมใดๆหรือเปล่าไม่รู้แล้ววันนึงก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดใจขึ้นครับเล่นกันไปแกล้งกันไปแกล้งกันมาปรากฏว่าน้องกฤษเสียชีวิตด้วยการจมน้ำตายแล้วจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันระทึกขวัญมากครับทุกท่านฮะบรรดาแก๊งทั้งหมดเนี่ยนะมีทั้งหมด6คนเป็นชาย4หญิง2ปรากฏว่าเสียชีวิตไปทั้งหมดนะส่วนคนที่รอดคือน้องน้ำฮะรอดเพราะว่าเขาบวชชีโดยที่ไม่สึกนะบวชชีตลอดชีวิตว่างั้นเถอะนะครับโหเรื่องนี้ มันน่าเศร้า น่าสลดแล้วก็เกิดขึ้นจากความ รู้เท่าไม่ถึงการของเด็กอ่ะจนทิ้งระยะเวลาไปช่วงระยะเวลาหนึ่งปรากฏว่าเรื่องยังไม่จบฮะปรากฏว่าเอกซึ่งมีลูกก็ต้องมาเสียลูกไปและตัวเองก็มาเสียชีวิตตามไปนะมีหลักฐานเรื่องคลิปวันที่น้องแม็กที่เป็นลูกของน้องเอกเสียชีวิตด้วยการจมน้ำตายทุกอย่างมันเกิดเหตุการณ์จนเราไม่คิดไม่ได้ว่ามันอาจจะมาจากแรงแค้นของเด็กคนหนึ่งที่มันถูกรังแกถูกแกล้งจนเสียชีวิตมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เรื่องนี้ผมว่าก็น่าสนใจเรื่องนี้ก็น่ากลัวครับผมให้เรื่องนี้4หลุมครับ